สวัสดีครับเพื่อนๆครับอ่าหลังจากที่ผมได้ทำการ เขาเรียกว่าเพาะต้นกล้านะครับของต้นพริกเนาะโดยใช้ตู้เย็นนะครับผมใช้ตู้เย็นในการเพาะต้นกล้านะครับในหลอดแก้วเนาะเออในหลอดเขาเรียกว่าสไตล์หลอดแก้วเนาะเออในพลาสติกนะครับปิดฝาอ่าตัวนี้เลยครับนี่ครับต้นกล้าของต้นพริกนะเออตอนนี้ผมก็จะเอามาลงดินละนะครับผม ก็จะเอามาทำการลงดินแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมนะนะครับดินที่ผมเตรียมไว้เนาะก็เป็นอ่าผมก็เอาใส่นะครับอ่าก็ ดี ไอ วาย เอานะก็ในส่วนของน้ำ น้ำอ่าน้ำเปล่านะครับถังน้ำเปล่าที่เคยเคยซื้อนะครับผมแล้วก็ผมก็ตัด ตัดหัวมันออกนะครับตัดหัวมันออกแล้วเอาดินไปใส่นะครับเอาพวก ใบไม้แห้งอะไรใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะครับตอนนี้ผมก็จะทำการอ่าเอาลงดินละนะครับต้นกล้าผมนะแต่ผมก็เดี๋ยว ผมก็มันมันก็จะแบบว่าตัวอันเล็กๆเนาะมันเป็นต้นกล้าเล็กๆนะผมก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเอาลงเป็นกลุ่มก่อนเดี๋ยวถ้ามันโตกว่านี้อีกเดี๋ยวค่อยแยกเอานะครับเดี๋ยวขอขอใส่อ่าอันนี้เป็นในส่วนของปุ๋ยของผมนี่ก็คือเป็นกากกาแฟสดนะครับผมอันเนี้ยมันจะมีไนโตรเจนเยอะนะครับผมแล้วก็จะทำให้ อ่าเร่งการเจริญเติบโตของต้นพืชด้วยต้นผักต้นพืชต้นพริกด้วยนะครับผมอ่านะครับก็เอาผสมกับดินดำเนาะดินดำก่อนนะครับผม นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันดูน่าอร่อยอร่อยนั่นเองนะครับอืมคลุกเคล้าก่อนนะครับ อ่าทำให้ อ่าเข้ากันนะครับผมเข้ากันอ่าหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็จะใช้ต้นกล้าในการลงลงแบบไหนคืออย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างจะเปราะบางมากกลัวผมกลัวมัน กลัวมันหยิบมาแล้วมันขาดไง เอามาทั้งทั้งทิชชู่เลยครับมาทั้งแผงเลยนะครับเอา เอาไม้คีบเอาไม้คีบออกมาค่อยๆดึงออกมาก่อนนะครับอืม มันอาจจะดึงไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยๆนะค่อยๆเพราะมันค่อนข้างต้นกล้ามันค่อนข้างมันเป็นต้นอนุบาลไงต้นพริกต้นอนุบาลค่อนข้างจะเปราะบางนิดนึงครับค่อยๆเอาออกมานะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงกลางกระถางเลยนะครับตรงกลางกระถางก่อนนะครับ อ่านะครับผม อ่าเอามาทั้งแผงเลยครับ อ่าโอเคครับเอามาทั้งแผงเลยนะครับอย่างนี้เลยครับผมก็เอา ก็คือขุด อ่าร่องดินนะครับเป็นร่องดินนะครับเป็น หลุมเป็นหลุมอ่าพอประมาณเนาะเออพอประมาณนะครับหลุมพอประมาณ นะครับแล้วก็เอาไว้ตรงกลางกระถางเลยนะครับกระถางกระถาง ดี ไอ วาย ผมนะเออนะครับเอาช้อนเอาช้อนมามาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยดินก่อนนะครับเกลี่ยเกลี่ยดินอ่ะง้างก่อนทางทางหรือตีก่อนเนาะตีหรือทางดินก็ออกก่อนนะให้มันเป็นหลุมเอ่อ ออกออกมาก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็เอาใส่ตรงหลุมหลุมนะครับเออนะครับ อ่าผมอาจจะไม่ไม่ได้กบทีเดียวนะก็ค่อยๆนะค่อยๆนะครับผมอ่าทางทางหลุมนะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยดินเนาะเออเกลี่ยดินอ่ะถางถางให้มันยุบลงไปก่อนเออลงไปนี่ประมาณระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งนะครับเออนะครับอืม นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ก็อ่ะเรียบร้อยครับ อ่านะครับค่อยๆเอาดินเกลี่ยๆครับไปถมๆเนาะเออไปถมๆนะครับมันค่อนข้างจะต้นเล็กนิดนึงอ่ะบอบบางนะครับบอบบางนิดนึงครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะโตได้สักกี่ต้นนะอันนี้ก็ต้องรอดูละนะครับต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรเนาะต้นกล้าของมันนะอืม ถึงเวลาเติบโตละใส่ใส่กากเอ่อกากกาแฟสดเข้าไปด้วยเพื่อผสมแล้วก็ให้มันมีไนโตรเจนเยอะๆครับแล้วมันจะเร่งการเจริญเติบโตของพืชเนาะอืมนะครับ นะครับอ่ากันแมลงได้ด้วยนะกันแมลงได้ด้วยสำหรับกาก กาแฟเนาะ กากกาแฟนะครับ ได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่ผมอ่านอ่านแวบๆรู้สึกว่ามันจะกันกันไอ้พวก แมวพวกอะไรมาขี้มาอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับไม่ให้มาเหยียบนะครับอืม นะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับผม อืม อ่าเกลี่ยดินก่อนเนาะเกลี่ยดินก่อนนะครับเกลี่ย กลบๆนะครับกลบๆค่อยๆนะครับอย่าอย่าให้มันทบทับถมเดี๋ยวต้นต้นมันจะหักนะเอาค่อยๆเอาผงผงดินนะครับค่อยๆเกลี่ยๆนะเออเกลี่ยๆไว้ก่อน เกลี่ยๆไว้นะครับผม อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผม อ่าเกลี่ยๆนะครับเออให้ต้นมันมันเงยออกมานะให้ต้นมันเงยออกมานะครับ อ่า เรียบร้อยเรียบร้อยเกลี่ยดินนะครับให้ทั่วนะครับให้มันถมถมไอ้ตรงโคนต้นเนาะเออตรงโคนต้นก่อนนะครับ นะครับ อ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้ เรียบร้อยละ อืมนะครับผมเอามาลงดินแล้วนะครับเพื่อนๆครับผม อ่าเดี๋ยวผม ไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะ ใช้น้ำนะครับเดี๋ยวขอไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเอาน้ำเอาน้ำมาล้างล้างหน่อยเอาน้ำมาลดลดล้างล้างให้ให้มันแบบว่า หยดหยดล้างล้างหน่อยเออเออนะ ล้างล้างหน่อยเออนะครับล้างล้างดินดินตรงตรงใบมันนะให้ใบมันโผล่หน่อยนะครับผมอืมนะครับ นี่ ให้เรียบร้อยครับ นี่โอ้นะครับผม ชำระล้างให้ใบมันโผล่ขึ้นมารับแสงเนาะเดี๋ยวให้ดินมันกบมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับอ่ะอย่าแฉะกันไปนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวมันเน่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเน่านะครับอืมค่อยๆค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำ อ่านะครับ ค่อยๆเกลี่ยๆเนาะอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยละนะครับผม อ่า อ่าทำการทำเป็นเหมือนเสาโครงก่อนนะ อ่าถ้าเพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยเอามาปักอันนี้มาปักเพื่ออะไรนะครับ คือผมคือตอนเนี้ยถ้าแบบว่าเปิดโอเพนอย่างเงี้ยผมกลัวพวกนกพวกอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ามาเหยียบมาย่ำตรงเนี้ยเออแมวอะไรแมวมันชอบอยู่แถวนี้เยอะนะ เออผมก็เลยเอาตัวนี้มาครอบอีกทีหนึ่งอ่า ดี ไอ วาย ตัวนี้ก็ไม่ทิ้งนะสามารถเอาครอบนะครับเออครอบป้องกันได้นะครับไม่ให้มีอากาศถ่ายเทนะครับมีแสงเข้าหน่อยนึงเอา เดี๋ยวต้องเอาสี่ด้านละมั้งเอาสามด้านมันน่าจะปักกระดึงมันน่าจะโคงเคงโคงเคงนะครับเอาซ่อมอีกอันนึงดีกว่ามาเสียบนะครับ ซ่อมอีกอันนึงมาเสียบเนาะเออ แล้วก็เออสี่สี่มุมแล้วกันเอออย่างนี้ดีกว่านะครับเออสี่ ไม้เสียบลูกชิ้นนะเนี่ยผมเอามาประยุกต์ใช้หมดเลยนะเออประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันอ่าโอเคครับ ก็ เอามาคุมอย่างนี้นะครับผมเอา เพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีระบบหยดน้ำนะเดี๋ยวจะใช้แบบวิธีหยดน้ำนะเปิดฝาได้นะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝามาเปิดแล้วก็หยดน้ำค่อยๆหยดน้ำลงไปเนาะตรงกลางนะครับอืม ครับเรียบร้อยแล้วอ่าเปิดฝาก่อนนะให้มีอากาศถ่ายเทเนาะแล้วก็ให้มันดูว่ามันจะ เติบโตขึ้นมา อย่างที่ผมคาดการณ์ไหมก็มาติดตามนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวติดตามดูว่าไอ้ต้นต้นพริกผมเนี่ยมันจะโตได้มากน้อยแค่ไหนนะอืมโตได้มากน้อยแค่ไหนก็เอาลงดินเรียบร้อยละนะครับผสมปุ๋ยในส่วนของกากกาแฟนิดนึงนะครับให้มันเสริม ให้มันเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับมีระบบเดี๋ยวใส่ระบบน้ำหยดเข้าไปนะครับผมไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะอืม นะครับผมเอาไปทั้งแผงยกมาทั้งแผงทั้งทิชชู่เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นแล้วมันงอกเดี๋ยวมันก็จะอันนี้เองนะครับผมให้มันชอนชัยไปในดินเองนะครับผมอ่านี่ครับผม อันนี้ก็เป็นระบบน้ำหยดของผมนะเออนะครับใช้ระบบน้ำหยดลงไปเอเอานะครับผมอ่า นะครับนี่ครับหยดเปิดฝาแล้วก็หยดให้มันลงเข้าไปตรงตรงกลางฝาเลยครับติ๋งติ๋งเห็นไหมครับเออเนี่ยครับไม่ต้องรดน้ำบ่อยครับแต่มันจะให้ความชุ่มชื้นกับดิน กับพืชนะครับแบบแบบค่อยๆหยดลงไปนะครับไม่แฉะทีเดียวนะเห็นไหมครับซูมเห็นไหมครับโอ้โหต้นกล้าของต้นพริกเยอะมากครับเพื่อนๆครับอืมเนี่ยพริกอันนี้พริกเม็ดเดียวนะเพื่อนๆต้นกล้า ต้นพริกมีขนาดนี้เลยนะเออนะครับผมไม่ธรรมดานะเนี่ย ต้นพริกแค่เม็ดเดียวนะครับสามารถ ปลูก แผ่ขยายพันธุ์ได้หลายต้นมากๆครับเพื่อนๆครับ อ่านี่ระบบหยดน้ำก็ติ๋งติ๋งติ๋งลงไปนะครับมันก็จะให้ความชุ่มชื้นเราเราไม่ต้องมารดน้ำบ่อยครับโอ้อันนี้ขวดนึงเนี่ยอยู่ได้หลายวันเลยนะ ระบบหยดน้ำผมเนี่ยขวดนึงอยู่ได้หลายวันมากๆครับเป็นอาทิตย์อ่ะ น่าจะเป็นอาทิตย์นะโอ้โหอยู่ได้หลายวันเลย สามสี่ วันนี่แหละ สามสี่ วันมาเติมน้ำทีนึง สามสี่ วันสี่วันห้าวันเนี่ยมาเติมน้ำทีนึงนะครับอ่าระบบหยดน้ำผมนะครับ นี่ครับก็หยดหยดก็เอาเอามากันแมลงครอบมากันแมลงนิดนึงช่วงนี้เพราะเพราะเดี๋ยวรอให้มันโตโตกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆ อ่า ค่อยๆเอาออกมานะครับเอาออกนะครับผมอืม